สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจอยจะพาทุกคนไปทำยำที่สะดวกง่ายรวดเร็วโดยที่ทุกคนนะคะไม่ต้องไปหาวัตถุดิบเพิ่มเลยนะ และสำหรับใครนะคะที่ทำอาหารไม่เป็นเบื่อในการเตรียมของหลายๆอย่างจะบอกว่าอันเนี้ยคือตอบโจทย์สุดๆไปเลยนะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าไอ้สิ่งที่จอยพูดถึงเนี่ยคืออะไรทำออกมาแล้วเนี่ยรสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ ตัวช่วยความอร่อยสะดวกของจอยในวันนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะเป็นชุดยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะอันนี้เนี่ยจอยได้มาจากเซเว่นนะราคาน่าจะอยู่ราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าว่าหนึ่งห่อเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำยำมาให้ค่ะ มีแครอทนะ ขึ้นช่ายแล้วก็หอมแขกนะคะ มะเขือเทศหนึ่งลูกใหญ่ๆกันเลย แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะมีปูอัดลูกชิ้นปลานะคะแล้วก็อันนี้ จอยอยากเรียกอันนี้ว่าปลาหมึกหลอดนะแต่ว่าอันนี้เขาเขียนว่าชิกุวะอ่าในซองเขาเขียนว่าชิกุวะนะทุกคนโอเค ในหนึ่งห่อก็จะมีวัตถุดิบแบบนี้เลยนะคะคือครบเครื่องกันเลยไม่ต้องไปหาอะไรมาใส่เพิ่มเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาทำการหั่นมะเขือเทศกันก่อนเลย อันนี้เนี่ยหั่นตามชอบเลยนะคะใครจะหั่นเป็นแว่นๆก็ได้นะ นี่ค่ะได้แล้ว เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปลวกพวกเส้นแล้วก็ลูกชิ้นกันเลยค่ะ เราก็ทำการตั้งน้ำให้เดือดนะคะทุกคน ตั้งน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็ใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปเลย อันนี้จะจะลวกเส้นให้เขาออกแบบเส้นเหนียวนุ่มนะไม่นุ่มจนไม่นิ่มจนเกินไปนะคะแล้วมันจะอร่อยเนาะ จะจะเอาเส้นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเอาขึ้นเลย ต่อไปเราก็ใส่พวกลูกชิ้นแล้วก็ปูอัดลงไปนะคะ อันนี้จอยก็ลวกเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาขึ้นเลย อันนี้เผลอลวกนานไปนิดนึงนะ ปูอัดมันก็เลยแบบแตกเลยนะคะ ไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะ วัตถุดิบทุกอย่างก็พร้อมที่จะลงยำแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มาเริ่มจากนี่เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย จริงๆเราใส่ลงไปหมดเลยก็ได้ทีเดียวนะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศ แครอทค่ะ แล้วก็จะเป็นผักนะคะ มีขึ้นช่ายนิดนึงเนาะแต่เอาไว้แบบแต่งข้างหน้ามันนะคะ จะได้สวยๆ และก็อย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นน้ำยำที่เขาให้มานะ เดี๋ยวเราเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาชิมกันด้วยว่าน้ำยำเขาอะแซ่บหรือเปล่านะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่ทุกอย่างนะคะ ลงไปในชามผสมแล้วเราก็ทำการยำเลยค่ะ กลิ่นเปรี้ยวนี่คือตีขึ้นมาเลยอะทุกคน ใจว่าแบบชุดเซ็ตแบบเนี้ยมันสะดวกนะ มันไม่ต้องแบบยุ่งยากหานู่นหานี่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวางแต่งใบนี้ที่เขาให้มาคือแบบเหี่ยวไม่ไหว <laughs> เท่านี้นะคะ เราก็ได้กินยำแซ่บๆแล้วนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ เรามาเริ่มชิมกันเลยค่ะ จะบอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้สปอนนะทุกคน คือจอยแบบซื้อซื้อกินเองนะ ซื้อเองจ่ายเองนะคะ ไม่ดิ แฟนซื้อแฟนจ่าย เออ <laughs> แล้วจอยก็ออกมาทำคลิปนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็จะแบบชิมน้ำด้วยว่าเป็นยังไง ติดคอ รสชาติของน้ำยำนะคะ คืออันดับแรกเลยนะ ออกเผ็ดแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมาก แต่ว่าเผ็ดกำลังดีเลยค่ะ แบบกลางๆนะ รสชาติที่สองที่ตามมาก็คือจะเป็นรสหวาน แล้วก็ตามด้วยเปรี้ยว ประมาณนั้น จอยขอลองอีกสักคำ อืม ใช่ทุกคน เผ็ด ตามด้วยหวานแล้วก็ตามด้วยเปรี้ยว ส่วนความเค็มจอยยังไม่ได้รู้สึกว่าว่ามีเค็มนะ แต่อาจจะมีแบบเล็กๆก็ได้นะ โดยรวมแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเต็มสิบเนี่ยจอยให้สักเจ็ดแล้วกัน เพราะว่ารสชาติเนี่ยเขาก็ไม่ได้แย่มากถือว่า รสชาติกลางๆ ไม่ได้แย่เนาะ ก็คืออร่อยนั่นแหละ อร่อยอยู่ แต่ว่าไม่ได้อร่อยแบบว้าวอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะคือเขาค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะ สำหรับใครที่แบบทำอาหารไม่เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่อยากจะวุ่นวายในการหาวัตถุดิบมาทำ เพราะว่ายำเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะวัตถุดิบเยอะนิดนึงไหนจะเครื่องปรุงอีก วัตถุดิบอีก แต่ว่าแบบนี้คือตอบโจทย์แล้วก็สะดวกมากๆเลยนะ แต่เราลองกินอันนี้ดู ทุกคนอันเมื่อกี้เนี่ยที่จอยบอกว่ามันเหมือนปลาหมึกหลอดอะมีความแบบหนึบๆ อร่อยดี แต่ว่าเมนูแบบสำเร็จรูปแบบนี้ค่ะ เหมาะกับแบบอยู่หอเนาะ สำหรับใครที่ไม่ได้มีตู้เย็นนะ แล้วก็อยากจะทำกินเองก็คือ ถ้าเราซื้อแบบนี้มาใช่ป่ะ อย่างของเหลืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ต้องไปหาแช่อยู่แล้วไง ซื้อมาปุ๊บทำเลยจบทีเดียว ขอชิมลูกชิ้นปลาหน่อย หืม ทุกคน เอาจริงๆป้าส่วนตัวจอยอยากเป็นคนที่ไม่ชอบกินลูกชิ้นปลามากๆเลย คือไม่ชอบเลยอะ ถ้าแบบมีในก๋วยเตี๋ยวก็คือจะไม่กินเลย แต่จะบอกว่าลูกชิ้นปลาเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยอะแบบ ขนาดจอยที่แบบไม่ชอบกินอะคือยังรู้สึกว่าเนี้ยจะแบบยังรู้สึกว่าอยากกินอีกอะลูกชิ้นปลานะเขามีความแบบเนื้อเขาค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึง แล้วก็จะแบบเนื้อจะเด้งๆหนึบๆแต่ว่าเฮ้ยมันอร่อยนะ อืม ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะลองนะคะ ก็ลองหาดูได้นะตามเซเว่นแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทุกสาขาหรือเปล่านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ถ้าเกิดว่าใครนะอยากจะให้จอยเนี่ยรีวิวอาหารสำเร็จรูปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ